เยอะสุดในวันนี้ ให้ airtime ไปเต็มๆ airtime เยอะมาก อะไรอะ Fallen off ตกอันดับ โชว์นม บล็อกให้หน่อยค่ะ ทำทำหน้าที่แอดมินอยู่ไหนเอ่ย แอดมิน แอดมินเตะให้หน่อยค่ะ อุ้ย พี่ดอนหน่อยดิค่ะ แอดมินเตะให้หน่อย ใครอยู่แอดมินมั่ง พี่ดิษหรือใครนะ แอดหาย แอดไปไหนอ่ะ พี่ดิษ เตะให้หน่อยฮะ ขอบคุณฮะ เช็ดเก้าอี้ยังเช็ดไม่ออกเลยอ่ะ อีอันเนี้ย ตายแล้ว ใช่จริง ใช่พี่ดอนพูดถูก สิบเต็มสิบไม่หัก เจ้าชายสายใหม่สวัสดีค่ะ ไม่ได้ ขอบคุณค่ะ มิวไม่ทันหนีไปก่อน อ้าวเหรอ พี่เจ้าชายสายไหมขอบคุณค่ะ อุ้ยใจดีจุง ให้เขาไปตัดแว่นเพราะว่าอะไรหนูไม่มีนมให้โชว์ ใช่พูดอีกก็ถูก ขอบคุณพี่เจ้าชายสายไหมนะคะ ใจดีจังเลย สภาพนี้ยังให้หนู ประเด็นคือไอ้สเปรย์แอลกอฮอล์ก็เอาไม่ออก ตายแล้ว ขอบคุณพี่ชายสายไหมนะคะ ใจดีจังเลยอ่ะ ขอท่าสวยๆแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอบคุณเจ้าชายสายไหมด้วยนะคะ มันรู้สติกเกอร์เหมือนกันนะ เย้ เย้ ใจแบบนี้ไปถ่ายแบบไม่ไหวนะ ปากบอกไหวน้ำตาไหลถึงตีนนะคะ ลุคนี้ตั้งชื่อให้ ตั้งชื่อลุคนี้ว่าปากบอกไหวแต่น้ำตาไหลถึงตีน จบ นี่คือชื่อลุคในวันนี้ค่ะ ขอท่าแบบตอนถ่ายแบบ ถ่ายแบบท่าไงนะ ยืนเฉยๆก็สวยอ่ะ น่ารักสุดๆ ตอนนี้เช็ดไม่ออกกำลังเครียด ขนาดลายแทงยังเช็ดไม่ออกเลยมัน waterproof มากอะทุกคนมัน waterproof สุด หนูจะเช็ดหน้ายังไง ไม่ไหวจะหา โอ้โห วันนี้แต่งหน้าโดนใจ พี่เจ้าชายใส่ไหมคะ หนูน่ารักใช่ไหมล่ะ รักหนูนานๆนะคะ น้ำตาจะไหลค่ะปากบอกไหวน้ำตาไหลถึงตีนนะคะ วันนี้คือชื่อแคปชั่นของลุคในวันนี้ค่ะ ว้าวซ่า บอกไหวจริง แต่ไม่ไหว เหมือนได้อยู่ก็คือไม่ได้ แต่งพรุ่งนี้แต่งหน้าแดงพลอย แง่ให้ล้างออกเถอะขอร้อง กลัวล้างไม่ออกมากเลยเศร้า ขัดจนเก้าอี้สะอาดแล้วเนี่ยยังไม่ออกเลย ทุกคนหนูขอสับวิไปเอาของแบบนึงอย่าเพิ่งมานะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะทุกคนล้างไม่ออกได้หนึ่งค่ะเลย นั่นสิ ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เฝ้าห้องให้หน่อย พี่โยซังสวัสดีค่ะ ต้องรีบล้างแล้วมั้งไม่ไม่มันน่าจะออกอยู่แล้วมั้ง ไม่ไลฟ์ในเฟซออกไปอาบน้ำทุกคนเดี๋ยวหนูมานะคะ ผมตกใจพี่โยซังเนี่ยหนูมาขอสองวิทุกคนเฝ้าห้องให้ก่อนนะคะเฝ้าห้องให้ก่อนนะมา